เกมเสียเปรียบหนักป่าโดนเวทยับจะแก้เกมยังไง ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยสาเหตุที่ทำให้เกมเสียเปรียบได้ก็มีอยู่สองปัจจัย คือ หนึ่ง เราเล่นพลาด สอง ก็เป็นที่เรื่องของฮีโร่ว่าฮีโร่ของเรานั้นเป็นฮีโร่ late game หรือต้นเกม ซึ่งในเกมนี้นั้นฮีโร่ทีมผมนั้นมีตัว late game มาถึงสามตัวทำให้ทีมตรงข้ามนั้นรู้ดีว่าช่วงต้นเกมนั้นทีมเราแทบจะสู้ไม่ได้เลย จึงทำการเดินเวียดป่ายับกดดันทีมผมอย่างหนักหน่วง อย่างเกมนี้นั้นทีมผมเกมตามมันอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งป้อมและการเงิน ซึ่ง how to วิธีการพลิกเกมให้เกมตามนั้น ผมก็ได้แบ่งมาดังนี้ หนึ่ง หยุดสู้หนีได้ให้หนีพยายามอย่าเล่นตามเกมของเขา โดยปกติเมื่อทีมตรงข้ามเกมนำนั้นเขาจะเรียก fight ใส่เราบ่อยๆแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่น fight ตามเขาพยายามฟาร์มหาเงินให้เงินดีดกลับมาให้ได้มากที่สุดหาดักจังหวะทีมเขาพลาดแน่นอนว่าทีมตรงข้ามเมื่อเกมนำความห้าวความพลาดก็จะมาอย่างแน่นอนไม่มีใครที่เล่น perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วในจังหวะนี้นั้นทีมตรงข้ามพลาดเพราะเนื่องจากว่าบัตเตอร์ไฟกำลังตี Dark อยู่แต่แก๊กถอดและฟอเรนติโนกลับมาเล่นแหลมจนเดินทีมผมนั้นปิดไปในที่สุด fight นี้นั้นทีมตรงข้ามพลาดผมได้ shutdown มาหลายตัวมากทายการเงินผมนั้นดีดกลับมา ซึ่งเมื่อเราชนะ fight สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือพยายามไปเอาป้อมกลางซึ่งถึงแม้ fight นี้นั้นทีมผมจะไม่ได้ป้อมกลางแต่ผมก็กลับได้ shutdown บัตเตอร์ไฟมาซึ่งทำให้การเงินของผมนั้นเด้งขึ้นไปอีกและเมื่อป่าเขาตายแน่นอนว่ามังกรตัวถัดไปที่จะเกิดขึ้นนั้นเราจะสามารถเอาได้ฟรีเพราะเนื่องจากทีมตรงข้ามไม่มีคนที่มี punish ที่จะมาล้านเราได้ซึ่งตลอดเวลาที่เกมตามนั้นทีมเราแทบจะไม่ได้ object อะไรเลยนี่จึงเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะเก็บ object มานั่นเองซึ่ง buff มังกรนั้นจะเพิ่ม damage การโจมตีให้กับเรานั่นเองซึ่งจะมาทดแทน damage ของเราที่ยังขาดอยู่เนื่องจากยังไม่มีตังค์ซื้อ item นั่นเองตอนนี้นั้นแก๊กดึงพลาดซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากเมื่อแก๊กดึงพลาดนั้นทีมเราสามารถถมได้เลยเพราะแก๊กนั้นเป็นตัวกากมากหากดึงไม่โดนก็ไร้ประโยชน์แล้วนะครับและแน่นอนเมื่อเราชนะสอง fight ติดๆอย่างนี้นั้นทำให้การเงินของเรานั้นค่อนข้างกลับมาลูกเกมค่อนข้างดีขึ้นรวมถึง scaling ตัวละครฝั่งตรงข้ามนั้นก็เริ่มจะถดถอยลงมาทุกทีเพราะเนื่องจากทีมตรงข้ามนั้นมีแต่ฮีโร่ต้นเกมซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาของเราแล้วเพราะทีมเรานั้นมีฮีโร่ late game ถึงสามตัวรวมถึงวันเดอร์ช่วง late game นั้นก็ปั่นป่วนด้วยเช่นกันเพราะสามารถทั้งเปิด fight ได้ค้ำ fight ได้รวมถึงมี damage ที่รุนแรงจนสามารถล้วง carry ได้ง่ายๆเช่นกันและเมื่อชนะ fight ผมก็ได้มาเอา Dark เพื่อทำการดึง map กลับมาให้ได้มากที่สุดผมจึงเลือกปล่อย Dark ที่เลนบนเพราะเนื่องจากเลนบนนั้นเป็นเลนที่ creep เราอยู่ต่ำมากที่สุดเพราะการปล่อย Dark เลนที่ creep ต่ำนั้นจะเป็นการปล่อย Dark ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับจำนวนคนเราเยอะกว่าแต่ทีมตรงข้ามเลือกที่จะเล่นใส่ยังไงแล้วก็ชนะอย่างแน่นอนจังหวะนี้ผมเลือกที่จะไปล้วง mage เพราะเนื่องจากหน้าที่ของเราคือล้วงแผงหลังไม่ใช่แผงหน้าส่วนแผงหน้านั้นปล่อยทีมของเราเป็นคนจัดการไปนะครับเนื่องจากผมเห็น offlane ของเรานั้นเข้าผิดหลายจังหวะแล้วผมจึงเพียงบอกเขาว่าให้ไปเอาแผงหลังกับผมเพราะถ้าทั้งผมและมูลาเข้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงแผงหลังของทีมตรงข้ามก็เล่นไม่ได้อย่างแน่นอนทีมตรงข้ามตีมังกรผมยอมเสียมังกรตัวนี้ไม่ได้เพราะถ้าหากเสียไปแล้วก็ทีมเราจะเล่นยากอย่างแน่นอนประจวบเหมาะกับว่าลาวิวขอเกมว่า ulti พร้อมยิงผมจึงเชื่อใจเพื่อนและจึงเข้าไปนะครับการเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆถึงแม้จะเป็นแชมป์โลกแต่เราก็ต้องเชื่อใจนะครับผมเนื่องจาก fight เมื่อกี้นั้นผมเองก็ได้ตายไปรวมถึงโรมมิ่งของผมก็ได้ตายไปด้วยเช่นกันจึงไม่มีใครสามารถแอบให้เราได้ผมจึงหาพุ่มดักและรอเล่นเมื่อแก๊กลงมาอย่างนี้ผมคงต้องสวนเพราะยังไงแล้วก็ไหวอย่างแน่นอนกับแก๊กเพราะตัวกะโหลกกระโปกกะโหลกกะลามมากนะครับและเมื่อโรมมิ่งเขาตายอย่างนี้ประจวบเหมาะกับป่าเขาอยู่ข้างบนเราเปิด Dark ได้เลยรวมถึงมูลาดเดี๋ยวมาตัดทองมาได้อีกเป็นจังหวะที่สวยงามอย่างมากถ้าเราได้ Dark ตัวนี้ก็คงจะจบเกมได้อย่างแน่นอนเรียบร้อยครับได้ Dark เตรียมตัวกลับไปเซตแต่ทีมตรงข้ามนั้นกลับทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองและหวังจะมาสร้างช็อตปาฏิหาริย์แต่ก็ทำไม่ได้เพราะเนื่องจากทีมเรานั้นมี buff ของ Dark Slayer อยู่นะครับรวมถึงผมเป็นวันเดอร์วูแมนยังไงก็ไหวอย่างแน่นอนบัตเตอร์ไฟได้ตายไปเรียบร้อยครับปล่อย Dark ตรงกลางเตรียมตัวเล่นเตรียมตัวจบเกมได้เลยเพราะทีมตรงข้ามตายไปถึงสี่ตัวถึงเกิดมาก็เกิดแค่ทีละตัวยังไงก็กันบ้านไม่ได้อย่างแน่นอนเมื่อ Dark ชนบ้านผมจึงเลือกเกี่ยวเข้าไปเปิดและพยายามค้ำ fight เพื่อนเปื่อยเพื่อนได้มีโอกาสตีบ้านทีมตรงข้ามที่ไม่มี carry ยังไงก็กันบ้านไม่อยู่แน่นอนเรียบร้อยครับ จบเกม และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ